เป็นไงบ้างสั้น
วันนี้ก็รู้สึกดีครับ
ขออยากให้ขออะไรกันเนาะประกอบ
ใส่แว่นเรียบร้อยนะ
อันนี้ขอเก็บ
บอกว่าไม่อนุญาต
หนูเกตหนูเจด้า เพื่อนภูมิศาสตร์ พัดเมพี่เมใช่ไหม มีเพื่อนเราเมารถแต่ก็ไม่สบาย
ป่วยค่ะให้กินยาแล้ว
มาแล้วไปสองคนที่หลบเลยตัน
ชื่อสามพยางค์
ตอนนี้ไม่ส่งถ้าจำชื่อไม่ได้อยากขอภาพแล้วทุกคน อาเมธา แต่ว่า
เราไปศึกษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็พักที่นั่น2 คืน
2 คืนเราจะได้ผจญภัยเดินป่าแล้วก็ล่องแก่งด้วยนะครับ
ผม
เป็นไงครับทริปนี้ชอบไหมครับ
แต่ร้อนมาก
จะทำตรงใจมากได้มาสอนพวกเราแล้วก็ได้เดินทางด้วยกันนะ สู้ไม่ถอยหรอกวันนี้
คือคนช่วยเหยียบเบรก
ยังไม่อยู่เลย โอ้จอดนี่ก่อน นักศึกษาได้อุทยานแห่งชาติเขาหลวงไม่ตกนะครับลานกลาง ไงภู เมารถไหม เป็นไงเป็นมองมาแล้ว โอ้เยี่ยมเลย ดีใจถ้าไปเดินป่ากัน อาจจะแบบ อาจจะมา
พี่ด้าดูเร็วนี่ เย่วอเย่วอ
นอนไม่ได้แหละ
ไปดูทวิตคนเนี่ย
ไปแล้วก็ล้อวงกรอบ
ลองดูก่อนว่า
แอปเปิลแกกู
อยากให้เพื่อนข้างบนเจอประสบการณ์แบบนี้
เยี่ยม
เดี๋ยว
อยู่นั่นนะ มีการลากล้อแล้วเวลาแบบนี้เขาจะมาแบบเป้ใช่ไหม
เอามา
พอทีไหนสบายไหม สบายเนาะ เนี่ยตอนนี้ก็มีตามกิจกรรมนั่งอะไรได้
เลย
ก็คือมาคนแรก
ดิวมา
ทำไมหรอ
ไม่ได้กูแรงอยู่นะ มึงก็อยู่เด็กไหนมา
ทักทายเป็นค่ะ
นครแล้วนะครับภาพไปเรื่อยนะอร่อย ผมจะทำอร่อยไหมครับ อร่อยครับ โอเค
ตอนที่กูมา
ที่ ไปสุดแล้วนะครับ
ถ่ายนะ ไม่ถ่ายไหม ถ่ายนี่ฉันว่า
นั่นแก้วกับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ฟอสเหนื่อย หน้าตาน่าทานมาก องค์ประกอบ โอ้โหมันสวยงามมากเลยนะครับคนนี้ก็สวย วันนี้สวยทุกคนเลยอ่ะ ทำไมสวยกว่าปกติในชั้นเรียนอ่ะ โอ้ถ้าไม่ผิดระเบียบถ้าผิดระเบียบอาจารย์อนุญาตนู่นอาจารย์ขวัญหันมาทันทีเลยนะ มีกุ้งด้วยอ่ะข้าวผัดกุ้งกับผัดไข่โอ้โห
เบอร์
ใช่คืออันนี้อาจารย์เตรียมตัว ภาพนิ่งเลยครับภาพนิ่งภาพนิ่งกับคนที่แบบว่าลุยป่ามากเลยนะ กิ้งก่าบินกิ้งก่าบิน นี่ตัวใหญ่ ชาวบ้านก็เรียกก็คือมันเหมือนหิ้งเครื่องบูชาอะไรต่างๆตรงนี้นะ แต่ว่ามันไม่เจอนะ สวยงามมากเลย
สามคนใช่ไหมครับอ่ะ เสร็จแล้วยังเอ่ย
ไม่ รอฟังอาจารย์
การเก็บเต็นท์ช่วยเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ก็ไปให้ได้รูปส่ง โอเค คนให้กำลังใจอยู่นะครับ
ไปกับวัยรุ่น
แล้วก็แบ่งสองข้าง ทุกคนนะวันนี้เราสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้รับประสบการณ์อะไรมากมาย
แล้วก็ต้อง ท่านหัวหน้าพิทักษ์ หน่วยพิทักษ์ ให้ความรู้เกี่ยวกับก่อนที่จะไป สำรวจป่า อย่าลืมพี่เล็ก เออไม่รู้ไปนะ
ขอบคุณมากครับ และคณะศึกษาศาสตร์มาในศึกษาเรียนที่เขตปัตตานีก็ ฝากให้ท่านหัวหน้าหน่วยอุทยานด้วย ครับขอบคุณมากเลย
พี่เล็ก
ครับ ขึ้นรถ ชุดสุดท้ายใช่ไหม